สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับผอมได้ไม่ต้องอดโดยครูหมอนะคะ วันนี้ค่ะครูหมอจะมาพูดถึงเรื่องการทานคาร์โบไฮเดรตอะค่ะทำให้เราอะอ้วนจริงหรือไม่นะคะ อย่างแรกเนี่ยครูหมอต้องอธิบายให้ฟังก่อนเลยนะคะว่าคาร์โบไฮเดรตนะคะมีความสำคัญมันเป็น เขาจะเป็นสารอาหารหลักนะคะ อย่างเดียวที่ร่างกายใช้เยอะที่สุดนะ ทุกคนทุกคนต้องเข้าใจว่าสมองเราอะค่ะทานกลูโคสเป็นอาหารนะคะกลูโคสเนี่ยเวลาเราทานแป้งกับน้ำตาลเข้าไปอะค่ะทานแป้งทานข้าวเข้าไปนะคะ เขาจะย่อยเป็นน้ำตาลกลูโคสนะคะแล้วเข้าไปเลี้ยงสมองสมองใช้น้ำตาลเป็นอาหารนะคะมันมีผลในการทำงานการตัดสินใจของเรานะคะเราจะไม่ทานคาร์โบไฮเดรตเลยอ่ะมันเป็นไปไม่ได้นะคะแต่ทีเนี้ย ปัญหาอยู่ที่ว่าเราอะค่ะทานคาร์โบไฮเดรตอะค่ะเยอะเกินไปแล้วก็การทานคาร์โบไฮเดรตที่ผิดประเภทนะคะและคาร์โบไฮเดรตอะบางท่านนะคะไม่ค่อยได้ทานเลยจะสังเกตไหมว่าบางท่านเนี่ยจะไม่ไม่ได้ทานข้าวเลยก็คือเขาจะเอ่อจะบ่นว่าฉันไม่ได้ทานข้าวเลยแต่ว่าฉันทำไมถึงยังอ้วนอยู่ การทานน้ำตาลค่ะการทานน้ำตาลที่แฝงไปในเครื่องดื่มปัจจุบันลองอ่านที่ข้างขวดนะคะว่าน้ำตาลอะเยอะมากแค่ไหนนะคะลองดูบางอย่างเนี่ย นมหนึ่งขวดนะคะหนึ่งขวดใหญ่นะ จะมีปริมาณน้ำตาลเนี่ยในนั้นอะประมาณสิบเอ็ด สิบเอ็ดนี้คือ อ่าสิบเอ็ดกรัมนี้คือไม่ใช่แค่สิบเอ็ดกรัมทั้งขวดนะคะบางขวดนี่ก็คือหนึ่งทับสองก็คือเป็นยี่สิบสองกรัมลองไปดูนะว่าเรา บริโภคน้ำตาลที่เยอะเกินไปในแต่ละวันแค่ไหนทำไมถึงทานน้ำตาลแล้ว มันเกิดการสะสมไขมันเลยนะคะกระบวนการร่างกายค่ะเวลาเราทานแป้งกับน้ำตาลเข้าไปนะคะ เขาอะค่ะ จะมีการย่อยของเขาเปลี่ยนเป็นกลูโคสนะคะกลูโคสกลายเป็นไขมัน นะคะทีนี้เวลาเราทานน้ำตาลเข้าไปค่ะโดยที่ไม่มีกากใยเลยร่างกายสามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะมันจะมีผลกระทบต่ออินซูลินเนี่ยแหละค่ะเวลาเราทานเข้าไปจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งนะคะที่ชื่ออินซูลินนะคะเขาจะหลั่งเขาออกมา เวลาเราทานเข้าไปโดยที่มีแป้งข้าวขัดสีนะคะร่างกายของเราอะค่ะไม่สามารถที่จะย่อยกากใยได้นะคะเขาเนี่ยก็จะค่อยๆปล่อยอินซูลินมาทีละนิดซึ่งไม่ได้ทำให้ อินซูลินเนี่ยปล่อยมากจนเกินไปนะคะแต่ถ้าเกิดเราทานน้ำตาลพวกน้ำตาลขัดขาวแป้งข้าวขัดขาวหรือว่าเป็นพวก corn syrup ไซรัปทั้งหลายนะคะตัวนี้มันจะไม่มีกากใยนะคะทีนี้ร่างกายเขาตกใจค่ะอินซูลินนะคะเขาจะร่างกายเขาจะปล่อยให้อินซูลินเนี่ยเพิ่มปริมาณขึ้นมาทีนี้เวลาอินซูลินเพิ่มปริมาณขึ้นมาออกมาเพื่ออะไรเพื่อที่จะช่วยไอ้น้ำย่อยไอ้น้ำตาลที่เราปริมาณน้ำตาล ที่ย่อยเข้าไปเยอะๆเนี่ยร่างกายเขาตกใจกลัวย่อยไม่หมดเขาเลยปล่อยอินซูลินออกมาเยอะนะคะกลัวทำงานไม่พอนะคะทีเนี้ย พออินซูลินออกมาเยอะน้ำตาลที่เราเก็บเข้าไปอ่ากินเข้าไปเนี่ย นะคะเขาก็จะย่อยหมดเพราะว่ามันมีอินซูลินเยอะนะคะมันอพอย่อยหมดเนี่ยมันเข้าไปสู่ในกระแสเลือดเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะสะสมเป็นไขมันถ้ามันเหลือ นะคะนี่คือการเก็บของอินซูลินแต่ถ้าเกิดคุณทานพวกแป้งขัดขาวนะคะพวกน้ำตาล ที่ไม่มีกากใยเข้าไปเนี่ย นะคะทำให้เกิดอินซูลินร่างกายตกใจและอินซูลินเนี่ยปล่อยมาเยอะๆนะคะอันนี้เสี่ยงต่อการเป็นการดื้อต่ออินซูลินอินซูลินซึ่งเป็นภาวะของโรคเบาหวานถ้ายังทานแป้ง ที่ขัดขาวนะคะแล้วก็ น้ำตาลเข้าไปเยอะๆบ่อยๆกระตุ้นทุกวันระหว่างวันนะคะเนี่ยค่ะคุณจะเกิดในภาวะเบาหวานในคนผอม นะคะอันนี้เข้าใจง่ายๆเลยแล้วก็เราต้องทานแป้งให้เป็นค่ะแล้วก็ไม่ควรที่จะทานเยอะเกินไปนะคะการทานแป้งให้เป็นคือแป้งที่มาจากกากใยแป้งที่มีกากใยเยอะๆ นะคะร่างกายของเราอะค่ะก็จะได้ปล่อยอินซูลินทีละนิดทีละนิดทีละนิดเพื่อที่จะได้ค่อยๆปล่อยพลังงานนะคะเข้าไป นะคะ แป้งที่ไม่ขัดขาวนี่มีอะไรบ้างก็มีข้าวกล้องมีมันมีฟักทองมีแครอทมีหัวไชเท้า นะคะข้าวที่ไม่ขัดสีต่างๆตัวนี้ทานได้ นะคะ แต่ว่าไม่ใช่เห็นว่าทานข้าวกล้องแล้วฉันจะไม่อ้วนทานฟักทองทานตรงนั้นแล้วฉันจะไม่อ้วนในปริมาณเยอะๆไม่ใช่นะคะ ถ้าคุณอย่าลืมว่าข้าวขาวนะคะหนึ่งทัพพีกับข้าวกล้องหนึ่งทัพพีปริมาณแคลอรี่แปดสิบ แคลอรี่เท่ากันนะคะทานยังไงก็อ้วนแต่ว่าเราต้องรู้จักวิธีการทานก็คือการที่ไม่ให้อินซูลินมันปล่อยเยอะ นะคะแล้วทำให้อิ่มนานก็คือการทานข้าวกล้องเข้าไปแค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดเราทานข้าวขาวโดยที่ไม่ขัดสีเนี่ยร่างกายเขาจะปล่อยอินซูลินเยอะแล้วก็เก็บไขมันได้รวดเร็วทันใจแล้วเราก็จะหิวแป้งขึ้นมาอีก นะคะเนี่ยอยากให้ทุกคนนะคะอย่าเข้าใจผิดว่าแป้งไม่ใช่ผู้ร้ายนะคะแป้งทานได้แต่ต้องทานให้เป็นทานในปริมาณที่พอเหมาะเลือกทานระหว่างวันโดยที่ไม่สะสมไขมัน นะคะอยากให้ทุกคนนะคะมีสุขภาพดีไปพร้อมกันแล้วก็อย่าไปกลัวแป้งค่ะเพราะว่ามันไม่ make sense คุณคิดดูว่าถ้าคุณงดแป้งไปนานๆเนี่ย มันไม่เข้ากับชีวิตประจำวันของคุณแน่นอนเลือกลดความอ้วนหาวิธีที่เข้ากับชีวิตประจำวันของเราทำได้นานๆถ้าจะออกกำลังกายก็หาการออกกำลังกายที่เราชอบแล้วทำได้นานๆนะคะทุกคนเนี่ยจะได้มีสุขภาพดีแล้วก็ผอมที่ยั่งยืนไม่ต้องกลับมาอ้วนอีกครั้งนะคะไว้เจอกันใหม่คราวหน้าค่ะคุณหมอมาให้ความรู้เท่านี้นะคะวันนี้นะคะมีสติในการกินทุกครั้งนะคะถ้าอยากผอมนะคะก็ ตั้งใจลุกขึ้นมาเริ่มทำนะคะ แล้วก็หาความรู้เยอะๆนะคะ แล้วก็ฟังคลิปครูหมอก็ได้ หรือว่าจะลงคอร์สกับครูหมอก็ได้นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อทักไลน์ครูหมอมานะคะ ที่ครูหมอทิ้งลิงก์เอาไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีไปพร้อมกันกับครูหมอนะคะ ครูหมอทำได้ ทุกคนก็ทำได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
หวังว่าทุกคนนะคะจะนำไอเดียนี้นะคะ ไปปฏิบัติและผอมไปด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย